พี่ทอยว่าในอีก สองสาม ปีเนี้ยโลกจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือ เอ ไอ จะเก่งขึ้นกว่าวันนี้หลายเท่าเลย คือเราประเมินสิ่งที่ เอ ไอ สามารถทำได้อะผิดไปเยอะเลย ที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของ เอ ไอ Research ที่เขาทำ ในหัวพี่อะ เอ ไอ กับ Atomic Bomb อะมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันเลย รอวันปะทุขึ้นมา แต่หลายคนจะถามถ้าเกิดมันมีวันไปถึงวันนั้นที่มันจะมาแทนที่มนุษย์ได้ทำไมคุณไม่หยุดพัฒนามาเลยอ่ะเขาตอบว่าผลดีอ่ะมันจะมากกว่าผลเสีย ตอนนี้มนุษย์ไม่มีทางแก้ปัญหาโลกร้อนได้เลย หลายคนเชื่อว่าต้องปล่อยให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ให้เรา
AI ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปถึงไหนแล้ว คนทำงานอย่างเราต้องรู้อะไรบ้าง และจะปรับตัวรับมือกับ เอ ไอ นี้ยังไง Upskill ยังไง เทคนิคเป็นยังไง คุยกับพี่ทอย DataRockie ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเฟื่องครับ
สวัสดีค่ะพี่ทอย <laughs> ถ้าติดตาม Facebook พี่ทอยจะเห็นว่าพี่ทอยมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ upskill ตัวเองได้แบบตลอดเวลา วันนี้ก็เลยจะมาขอคุยกับพี่ทอยหน่อยในหลายๆมุม เริ่มจากเรื่อง เอ ไอ ก่อน เอ ไอ ทุกวันนี้มันไปเร็วมากๆ เราแค่กระพริบตาเดียวมันตามไม่ทันแล้วอะ
อันนี้จริงเห็นด้วยเลย พี่ก็ตามไม่ทันนะ
อื ม
ช่วงนี้
เนี่ยขนาดพี่ทอยยังตามไม่ทัน <laughs> เฟื่องยังตามไม่ทัน
มันออกเร็วมากจริงจนแบบว่าเราแบบไม่สามารถจะเข้าใจมันได้หมดแล้วตอนนี้ตอนนี้ความรู้พี่น่าจะเท่านี้แต่โลกมันไปตรงนี้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ยอมรับเลย
งั้นเอาแค่เฉพาะเท่าที่พี่ทอย
ที่เรารู้ตอนนี้นะ
รู้ตอนนี้อัปเดตก็คือต้นเดือนมิถุนา สองพันยี่สิบสี่ เอาเอาเอาแบบความว้าวสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ค่อยรู้ว่า เอ ไอ คืออะไร ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืม
ไม่มาแย่งงานหรอกอะไรเงี้ย ในมุมพี่ทอยมองเรื่องนี้ยังไงคะ
พี่ว่าหลายคนน่ะคือเราประเมินสิ่งที่ เอ ไอ สามารถทำได้อะผิดไปเยอะเลย
อืม
คือคนส่วนใหญ่อะเห็นกับข่าวที่ออกมา
อืม
ว่า OpenAI ทำอะไรบ้าง Microsoft ลงทุนอะไรบ้าง Google ทำอะไรบ้าง เอาจริงในงานวิจัยอะมันไปไกลมากแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของ เอ ไอ Research ที่เขาทำ แต่ Google Research Google เอ ไอ เนี่ยพยายามจะแก้ปัญหาที่แบบว่ามนุษย์เราแบบว่าร่างกายเราเกิดขึ้นมาได้ยังไง ที่พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องแบบโปรตีนเรื่องแบบ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นนวัตกรรมเลย
อ่า
ถ้าเกิดมนุษย์เราร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันคำถามคือเวลาเฟื่องป่วยพี่ป่วย
อืม
น้องตากล้องป่วย
อืม
ทำไมเราต้องกินยาพาราห้าร้อยมิลลิกรัมเท่ากัน Google สร้าง AlphaFold ขึ้นมา ที่พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องแบบโปรตีนเรื่อง
ค่ะ
ดี เอ็น เอ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเฟื่องสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้พี่สูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้สรีระร่างกายเราไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็กินยาไม่เหมือนกัน วิจัยของ Google น่ะพยายามจะตอบโจทย์เรื่องพวกนั้นเลย
ว้าว
ร่างกายมนุษย์ที่ต่างกันก็ควรจะได้รับโปรตีนได้รับยาที่ไม่เหมือนกัน มันจะ personalize ได้
อืม อ่า
มันจะแม่นยำมากขึ้น แต่คนไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ มันไม่ไฮเท่ากับแชทบอทที่คุยกับเราได้
เออเข้าใจ
แต่ Google มีงานวิจัยดีๆอีกเยอะมากที่หลายคนไม่รู้นะ เอาจริงตอนนี้ในมิติที่เป็นเรื่องความกว้างของข้อมูลเนี่ย เอ ไอ อ่ะชนะมนุษย์ไปแล้วด้วยนะ
อืม
สมมติพี่อ่านหนังสือทุกสัปดาห์เลย ปีหนึ่งได้ห้าสิบเล่ม อ่านหกสิบปีพี่ก็ได้
อืม
สามพัน เล่ม
ค่ะ
ตอนนี้ เอ ไอ มันอ่านไปแล้ว สามแสน เล่มเลย
อืม
ในแง่ของความกว้างอ่ะ ตอนนี้มันชนะมนุษย์ไปแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ความลึกเราอาจจะได้เปรียบมันอยู่เพราะมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเราตอนนี้ที่มันยังไม่สามารถเข้าใจได้
อืม
สมองมนุษย์เราอ่ะมันไม่ใช่แค่เห็นภาพ มันบอกได้ด้วยว่ามนุษย์เราควรจะต้องทำไงต่อกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ตอนนี้ เอ ไอ ยังไม่มีความสามารถนั้นเท่าไหร่
โอเค
เขาเลยพยายามจะ build ความสามารถนี้ให้กับ เอ ไอ
โอเค
ได้เข้าใจมากขึ้น ซึ่งตอนนี้งานวิจัย เอ ไอ เมืองนอกอ่ะมันไปถึงเรื่องนั้นนะที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง embody เอ ไอ
อืม
embody เอ ไอ คือเขาพยายามจะดึง เอ ไอ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาอยู่ในโลกจริง ก็คือใส่ไปอยู่ในหุ่นยนต์
ค่ะ
ที่เริ่มเข้าใจทุกอย่างรอบตัวได้ดีขึ้น คราวนี้ไอ้ embody เอ ไอ อ่ะเขาพยายามจะแบบ build เหมือนกับเป็น simulation เพื่อให้คอมพิวเตอร์ robot เนี่ยสามารถจะทำงานได้เหมือนมนุษย์มากขึ้น
อืม
ก็คือคอนเซปต์เหมือนกับมันจะมีโปรเจกต์ชื่อว่า behavior ก็คือเขาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้หุ่นยนต์ตัวหนึ่งอ่ะวิ่งอยู่ในโลกสามมิติเลย
ค่ะ
แล้วก็หุ่นยนต์ตัวนั้นอ่ะทำงานเหมือนกับมนุษย์เลย เช่นทำกับข้าวเดินทางขับรถนู่นนี่นั่น แล้วก็พยายามจะสอนมันเรื่อยๆ คือ embody เอ ไอ มันคือสมมติเราบอกว่าเรามีรูปนี้ใช่ไหมที่มีแก้วน้ำกำลังจะตกแบบเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์เห็นว่าแก้วน้ำจะตกละ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ตอนนี้มันจะเริ่มเข้าใจว่าถ้าเกิดแก้วน้ำจะตกคำถามคือแล้ว next step ของมันต้องทำยังไงต่อ
อืม
ก็คือต้องเอามือมาจับแก้วน้ำ
อ่า
ไม่ให้มันตก เราสอนคอมพิวเตอร์ในคอมพิวเตอร์ แต่ว่าปลายทางเราอยากให้มันออกมาทำงานได้ในโลกจริง
อ๋อ
ด้วยการ embody มันเข้าไปอยู่ใน robot หรือว่าหุ่นยนต์สักตัวหนึ่ง
ว้าว
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเทคโนโลยีมันไปเร็วกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจใช่ไหมเมืองนอกโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเขานั่งคิดล่วงหน้าไว้แล้วนะห้าปีสิบปีข้างหน้าวันที่
อ๋อ อืม
เอ ไอ มันไปถึงจุดนั้นน่ะ
อืม
กฎหมายมันต้องออกมาหน้าตาแบบไหน เขาไม่ได้บอกว่ารอให้เทคโนโลยีเกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาคิดว่ากฎหมายเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเรารอให้แบบเทคโนโลยีเกิดขึ้นก่อน
อืม
แล้วแบบประเทศเราเพิ่งปรับตัวเนี่ยมันไม่ทัน
อืมอืมอืม
เราอาจจะต้องคิดล่วงหน้าไปก่อน
อืม
พวกแบบ forward future thinking อะไรพวกเนี้ย
เห็นด้วย พี่ทอยว่าในอีกสองสามปีเนี้ยโลกจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือ เอ ไอ จะเก่งขึ้นกว่าวันนี้หลายเท่าเลย
อืม
อันนี้ค่อนข้างชัวร์วิกฤตเศรษฐกิจครั้งต่อไปในมุมพี่นะ มันจะหนักกว่ารอบที่มันผ่านมาด้วย เรื่องสงครามเรื่องตลาดทุนตลาดเงินอะไรเงี้ยที่เริ่มมีความไม่มีเสถียรภาพแล้ว แต่ว่าปัจจัยที่แรงสุดที่จะทำให้เกิดวิกฤตรอบหน้าน่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ นั่นแหละเรื่องเทคโนโลยีที่มันเริ่มมาแทนที่มนุษย์ได้จริงๆแปลว่ามนุษย์หลายคนก็อาจจะต้องปรับตัวไปทำอย่างอื่นละสิ่งหนึ่งที่แบบคอมพิวเตอร์ทำงานได้ดีกว่าเรา สมมติว่าเนี่ยพี่อยากจะถ่ายความรู้พี่ให้กับเฟื่องใช่ป่ะเราต้องมานั่งคุยกัน
อืม ใช่
เฟื่องอยากจะแชร์ความรู้เฟื่องให้พี่ เฟื่องก็ต้องมานั่งบอกพี่ เอ ไอ อ่ะมันก้าวข้ามผ่าน stage นี้เราไปละ
อืม
สมมติลองนึกภาพว่าคอมพิวเตอร์สองเครื่อง เวลามันจะถ่ายข้อมูลหากันอ่ะมันก็แค่ copy copy paste และอนาคตมันคือคอมพิวเตอร์พวกนี้มันสามารถจะ interact กันได้ ลองนึกภาพวันที่ เอ ไอ ของ Google วันที่ เอ ไอ ของ ChatGPT ถ้ามีวันนั้นนะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ เผลอๆเราไปถึง เอ จี ไอ ได้เร็วกว่าทุกวันนี้เลย วันที่อเมริกันสร้าง Atomic Bomb ได้ทั่วโลกก็เลยตื่นตัวเรื่องระเบิด Atomic Bomb
อืม
หลายประเทศทั่วโลกต้องแบบ build ทีมขึ้นมาเพื่อสร้าง Atomic Bomb ให้ได้เหมือนกัน เอ ไอ เป็นเหมือนแบบนั้นเลย วันที่ ChatGPT เปิดตัวขึ้นมา ประเทศในที่นี้ไม่ใช่ประเทศอเมริกา ไม่ใช่ประเทศจีนละ ประเทศในที่นี้ประเทศ Google ประเทศ Apple ประเทศ
อืม
Microsoft ต่างคนก็ต่างกันลงทรัพยากรขึ้นมาเพื่อพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมา ในหัวพี่อะ เอ ไอ กับ Atomic Bomb อะมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันเลย มันรอวันที่แบบว่ารอวันปะทุขึ้นมา
ว้าว
แข่งกันอยู่ แต่ว่าผลกระทบตอนนี้มันไม่ใช่ระเบิดที่มันลงปึ้งในประเทศแล้วมันหายไป
อ่
มันกลายเป็นเรื่องงานมากกว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่จะมาสร้างโอกาสใหม่ ในขณะเดียวกันมันก็จะแย่งบางอย่างกลับมาด้วย ดูจาก speed สิ่งที่เกิดขึ้นมาภายในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่ไม่สามารถจะบอกอนาคตได้แล้ว ตอนนี้ไม่มีใครรู้อนาคตเลยคำถามคือเมื่อไหร่มากกว่า
ค่ะ
ที่ เอ ไอ มันจะทำงานแทนเราได้หลาย ๆ อย่าง แต่หลายคนจะถามถ้าเกิดมันมีวันไปถึงวันนั้นที่มันจะมาแทนที่มนุษย์ได้ทำไมคุณไม่หยุดพัฒนามันเลยอ่ะเขาตอบว่าผลดีอ่ะมันจะมากกว่าผลเสีย เรามีภาพวันที่เราสามารถสร้างยารักษาโรคที่รักษาโรคมะเร็งได้ เมื่อกี้ AlphaFold ที่มันสามารถวิเคราะห์โปรตีนวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ มนุษย์ แล้วก็สามารถสร้างยารักษาโรคที่รักษาได้ทุกโรคเลย เอ ไอ ที่วันหนึ่งสามารถที่จะวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วโลกได้ที่ Data Center นี้ ตอนนี้มนุษย์ไม่มีทางแก้ปัญหาโลกร้อนได้เลย
อืม
หลายคนเชื่อว่าต้องปล่อยให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ให้เรา
ในเมื่อโลกมันคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยแบบทุกวันเนี้ยแล้วแบบสามเดือนก็ต้องเปลี่ยนหกเดือนก็ต้องเปลี่ยนองค์กรที่ต้องวางกลยุทธ์ที่ต้องบริหารพนักงานที่แบบไซส์ใหญ่อะต้องทำไงอ๋อพี่หน่อย
อืม มนุษย์เราจริงๆยังต้องการ connection นะมากกว่าเรื่องของ convenient ด้วย เขาถามแซมแมนว่าคุณแซมงานไหนในอนาคตที่มันจะเติบโตขึ้นมาเยอะ
อืม
แซมบอกว่ายังคิดชื่อตำแหน่งไม่ออกนะ แต่ว่างานในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ด้วยกัน
อืม
งานพวกแบบ healthcare งาน hospitality น่าจะเติบโตขึ้นอีกเยอะเลยในอนาคต
อืม
วันที่ เอ ไอ มันทำงานที่มันน่าเบื่อให้เราได้ มนุษย์จะได้มีเวลาไปทำงานในสิ่งที่มันแบบว่า
อืม
build connection ระหว่าง human ด้วยกัน เรื่องการดูแลเอาใจใส่มนุษย์ซึ่งกันและกัน ซึ่งพี่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่องค์กรอาจจะต้องเริ่มโฟกัสมากขึ้นละจะเอาแชทบอทไปตอบ
ค่ะ
user call center ใช้เป็นแชทบอท ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะโทรไปคุยไปเลยครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้คำตอบเลยก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
ถ้าผู้บริหารคนไหนบอกว่าจะเอา เอ ไอ มาแทนที่ทีม call center หรือว่าทีม customer service ทั้งหมดเนี่ยน่าจะผิดละ ทีม customer service น่าจะต้องมีคนเป็นตัวตั้ง เอ ไอ อ่ะเป็นแค่ตัวเสริมเข้ามา
อืม
เอ ไอ ไม่ได้มา replace งานที่เราทำหมายถึง
อืม
job นะ แต่มันอาจจะ
ค่ะ
replace บาง task ที่อยู่ในงานเราได้
อืม อืม
เช่นตำแหน่งพวกพี่เป็น data analyst เป็น job job พี่ก็จะมี
อืม
task แบบหลายอย่าง เช่นมานั่งคุยกับน้องเฟื่องไป
อืม
present งาน
อืม
นั่ง clean data นั่งเขียนโค้ด เอ ไออาจจะมาช่วยพี่เขียนโค้ดได้
อืม
เอ ไอ อาจจะมาช่วยพี่ clean data ได้ แต่ เอ ไอ มาแทนที่พี่มานั่งคุยกับน้องเฟื่องไม่ได้
อืม
เอ ไอ แทนที่พี่ไป present data ให้ผู้บริหารฟังไม่ได้
อืม
สุดท้ายมันก็เลย เอ ไอ มาแทนที่ task บางส่วน เพื่อช่วยให้เราเอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตมากกว่า
สำหรับคนที่ฟังขนาดนี้แล้วรู้รู้อยู่แล้วว่า เอ ไอ มันต้องมาในชีวิตของเรา
อืม
แต่ว่าแบบเนี่ยเพิ่งมาฟังแล้วอ๋อมันขนาดนี้แล้วเลยเหรอ พี่ทอยคิดว่า step ในการที่เขาจะเริ่มก้าวเข้าสู่ เอ ไอ หรือได้ทดลองใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันคืออะไรบ้างคะ
ตอนนี้ประชากรโลกมีประมาณ เจ็ดแปดพัน ล้านคน เกือบเกือบแปดพัน ล้านคน แต่ว่า
อืม
Active User ของ OpenAI ตอนนี้ ChatGPT อ่ะมีประมาณ ร้อย ไม่เกิน สองร้อย ล้าน อาจจะเป็นเรื่องของ User Experience ที่มันอาจจะยังไม่ได้แบบเข้าถึงง่ายเท่าไหร่ ต้องล็อกอิน
อืม
ต้องนู่นนี่นั่นอาจจะยากอยู่
ค่ะ
อนาคตมันอาจจะง่ายขึ้น
อ๋อ
ต่อไปเราต้องใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้น
อืม
เราต้องสั่งงานมาด้วยภาษาอังกฤษ
อืม
โปรแกรมเมอร์อย่างพวกเราตอนนี้เรียกว่าเราใช้ภาษาอังกฤษเป็น another programming language ได้เลย
อืม
เราแค่พูดภาษาอังกฤษได้แค่สั่งงานคอมพิวเตอร์ได้มันสามารถทำงานให้เราได้แล้วต่อไป
ดังนั้น
อืม
คล้ายๆความรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ความรู้ที่เป็นเป็นแบบ เอ ไอ literacy ว่ามันมี tools อะไร มีการใช้งานอย่างไรให้เหมาะสมอะเป็น skill สำคัญที่จะทำให้เราไปในโลกข้างหน้าได้
ต้องรู้ข้อจำกัดมาด้วยพี่ว่าแต่ละเครื่องมือมันจะมีข้อจำกัดของมันที่ที่ไม่เหมือนกันอย่าง
อืม อืม ค่ะ
เอ ไอ ที่เป็น language model ที่มันพูดคุยกับเราได้อะมันก็มีภาพหลอนเหมือนกันบางทีเฟื่องถามคำถามมันไปใช่ไหมมันตอบออกมาเป็นตุเป็นตาเลยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงเราจะใช้ เอ ไอ ได้ดีเนี่ยเราเหมือนกับต้องรู้ความรู้พื้นฐานบางอย่างก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นมันส่งอะไรกลับมาเราไปใช้ตอบหมดเลยซึ่งความรู้นั้นอาจจะผิดก็ได้คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่ เอ ไอ ตอบเรากลับมามันเป็นสิ่งที่ถูก
อืม
หลายๆคนจะบอกว่าเนี่ยคือแบบ skill ที่สำคัญมากในยุคนี้เลยแยกให้ออกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันใช้ได้จริงไหมมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันมีประโยชน์กับชีวิตเราจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แยก fact ออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่ fact อะไรเงี้ย
ฟังแล้วเชื่อว่าหลายคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยนะคะ <laughs> ในตอนนี้ว่า
โอ้เหนื่อยเหมือนกันตอนนี้
ทำไมโลกมันไปเร็ว แต่ว่าใช่ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันเร็วมากจริงๆ แต่ว่าถ้าพูดถึงพี่ทอยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในบุคลากรที่เขาเรียกว่ายังพยายาม keep up กับความรวดเร็วของโลกเนี้ยและเทคโนโลยีนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆ อยากให้พี่ทอยบอกเคล็ดลับหน่อยทั้งแบบวิธีการบริหารเวลา mindset ที่เราตั้ง แล้วก็เหมือนแบบแหล่งการเรียนรู้ที่ไหนหรอ เรียนรู้แบบไหนมันถึงแบบเร็วแล้วมันถึงใส่เข้าไปในสมองเราได้
อืม skill ที่สำคัญมากในยุคนี้คือการอ่านกับการเขียนเลยพยายามอ่านหนังสือให้ได้ทุกวันพยายามเขียนให้ได้ทุกวันเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเราเขียนได้แปลว่าเราคิดมาค่อนข้างเคลียร์แล้วเอาจริงพี่เล่นโกเป็นสมัยก่อนนะเราซื้อหนังสือโกมาอ่านยี่สิบกว่าปีละซื้อมาหลายเล่มเลยที่บ้านไม่ต้องมีคอร์สออนไลน์เลย
อืม ค่ะ อ่า
เรานั่งอ่านหนังสือแล้วเราก็ลงมือทำสองอย่างนี้เราสามารถที่จะ build skill โกได้เลย
อืม
แต่ทุกวันนี้มันมีวิธีการเรียนรู้เยอะขึ้นก็คือเรื่องของพวกคอร์สออนไลน์ก็เยอะขึ้นส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคอร์สออนไลน์ไม่ได้ลงลึกเท่ากับการอ่านหนังสือหรอกหนังสือเล่มหนึ่งเผลอๆได้มากกว่าเรียนคอร์สออนไลน์
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าเทคนิคที่เราใช้ส่วนตัวแชร์เพื่อนๆในนี้ด้วยคือทอยอ่ะจะเป็นคนที่แบบตื่นเช้าทอยตื่นตีห้าหกโมงหลายคนน่ะชอบทำงานจบปุ๊บสามสี่ทุ่มถึงบ้านอาบน้ำเสร็จห้าทุ่มแล้วค่อยเปิดคอมพิวเตอร์มาเริ่มเรียนเราอ่ะสมองเราใช้เวลามาทั้งวันแล้วมันก็จะล้ามากพอล้ามากมันก็ไม่สามารถจะทำงานได้การเรียนตอนคือสำหรับทอยนะอาจจะไม่ค่อย
อืม อืมอืม
work เท่าไหร่
อืม
เราควรจะเรียนในช่วงที่แบบสมองมัน fresh ที่สุดก็คือตอนเราตื่นนอนตอนเช้า
ว้าว
แล้วตอนเช้าเวลามันจะเดินช้ากว่าปกติด้วยไอน์สไตน์บอกว่าถ้าเกิดเราอ่ะเคลื่อนที่เร็วกว่าคนอื่น accelerate เร็วกว่าคนอื่นเวลาของเราจะเดินช้ากว่าคนอื่นเลย ใช่ไหมตอนพี่ตื่นตอนเช้าอ่ะคนอื่นคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่นอน
นอนอยู่
เพราะว่าตอนพี่ตื่นมาพี่ accelerate ไปละตามหลักทฤษฎีอันนี้อาจจะ geek นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเรา accelerate ความเร่งของเราเร็วกว่าคนอื่นแปลว่าเวลาของเราจะเดินช้ากว่าคนอื่นเลย
มีเทคนิคไหมเช้าเรียนได้ไงอะง่วง
พี่ว่าแรกๆจะง่วงกันหมดตื่นเช้ามาพี่กินน้ำแก้วใหญ่ก่อนเลยเพราะว่าตอนนอนมันเป็นช่วงเวลาที่เราขาดน้ำเยอะ
ค่ะ
แล้วน้ำเป็นอะไรที่แบบช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้น
อืม
ระหว่างเรียนพี่ก็จะมีน้ำแก้วใหญ่แล้วก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่พอยคือช่วงแรกมันจะเหนื่อยนิดนึงมันจะแบบว่าไม่อยากตื่นเลยไม่อยากเรียนเลยแต่ทำไปได้สักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นละมันเป็นนิสัยที่มันอยู่ติดตัว
อืม อ่
สมองเราอะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ตลอด
ค่ะ
พอมันเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อตื่นเช้ามาอ่าน ตื่นเช้ามาอ่านทำไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มง่ายขึ้น สมองเริ่มเรียนรู้ pattern มันก็จะใช้พลังงานน้อยลงในการทำกิจกรรมนั้น
อืม
ลองนึกภาพตอนเราขับรถใหม่ๆคือมือเปียกเลยจะเลี้ยวทีว่าเก่งเลยต้องตบตรงไหนเนี่ยใช่ไหมต้องเปลี่ยนเกียร์ไงใช่ไหมทุกนี้หลับตาขับได้เลยหยิบโทรศัพท์มันเล่นยังได้เลย
อืม เกรงเกรง อ่า
ระหว่างขับรถ
อ่า
เป็นเพราะอะไรเพราะว่าสมองเรามันเรียนรู้สิ่งนั้นไปละ
อ่า
ฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้สิ่งนั้นมากขึ้น สมองจะใช้พลังงานน้อยลง ครั้งแรกยากเสมอ ก็ไม่เคยมีครั้งไหนครั้งแรกไม่ยากแต่พอทำไปเรื่อยๆ
อืม
ทุกอย่างก็จะเริ่มง่ายขึ้น
แรงบันดาลใจดีๆ จากพี่ทอยในวันนี้นะคะสุดท้ายขายคอร์สขายของหน่อยสำหรับใครที่แบบว่า
ครับผม
เออ ฟังอันนี้แล้วแบบตายแล้วทำยังไงดีฉันอยากจะตามเรื่องนี้ทัน
ครับ
DataRockie มีอะไรสอนไหมคะ
เอาจริงทอยเขียนคอนเทนต์ก็ออกมาจากเมืองนอกซะเยอะ เราก็ไปดูเอาจริง
อืม
YouTube ตอนนี้เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดละ
อืม
สำหรับทอยหลายอย่างที่คุยให้น้องเฟื่องฟังนี้ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ฟังมาจาก TED Talk ใน YouTube เยอะมากสัมภาษณ์คนเก่งๆใน YouTube แค่เราเข้าไปนั่งอ่านพวกนั้นบ้างใช่เราอาจจะลดคอนเทนต์ที่มันเป็นเชิงแบบ
อ่า
entertainment ลงนิดนึง เราแค่เปลี่ยนเวลานิดหน่อยมาใช้กับการอัปเดตเทรนด์พวกนี้
อืม
ก็ดีขึ้นละ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนออนไลน์ที่ใหญ่สุดในโลกสำหรับพี่ก็คือ Coursera
อ่า
coursera dot org นะครับผมสามารถสมัครเรียนฟรีได้
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปอัปเดตความรู้
อืม
Business เอ ไอ Data ยิ่งเรารู้กว้างก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้น
อืม
ครับผมแต่การเรียนรู้เนี่ยเป็น skill ที่สำคัญมาก
จริง
ถ้าเกิดเราขอพรได้ข้อหนึ่งเราก็คงขอว่าให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็วขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญสุดในยุคนี้เลย
สุดยอดมากๆนะคะ วันนี้เชื่อว่าทุกคนได้ความรู้แนวคิดและแรงบันดาลใจเยอะมากจากพี่ทอยนะคะ DataRockie แล้วเชื่อว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะมากนะคะ ใครอยากรู้จักพี่ทอยต่อก็ไปตามทางเพจได้นะคะ ขอบคุณพี่ทอยมากเลยวันนี้ค่ะไว้มีโอกาสมาเมาส์กันใหม่
ขอบคุณครับน้องเฟื่องครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ